มนุษย์ทุกคน ที่เกิดมา ล้วนปรารถนาในสิ่งที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่ง ที่ทุกคนปรารถนาเหมือนเหมือนกันก็คือ ความสุขอันปราศจากโรคาพาธ ทุกคน อยากจะมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว เพราะชีวิตของมนุษย์ เต็มไปด้วยทุกข์ การดำเนินชีวิตก็เป็นทุกข์ มีหนำซ้ำ ร่างกายยังเป็นรังแห่งโรค เมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ก็สร้างบารมีได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น ความไม่มีโรคจึงถือว่า เป็นลาภอันประเสริฐ ดังนั้น เราจึงควรเร่งสร้างความดี ในขณะที่เรายังแข็งแรงอยู่ ให้ขยันหมั่นเพียรในการเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในมาคันธยสูตรว่า อโรคยาปรมาลาภา นิพพานังปรมังสุขขัง อัตถังคิโกจะมัคคานัง เขมังอมตะคามินัง ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง บรรดาทางทั้งหลาย อันให้บรรลุถึงอมตะธรรม มรรคมีองค์แปดเป็นทางอันเกษม คำว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง คำนี้มีความหมายลึกซึ้งทีเดียวนะจ๊ะ คนทั่วไปเนี่ย มักเข้าใจกันเพียงผิวเผินว่า เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เป็นผู้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ไม่ต้องไปหาหมอ หรือเข้าโรงพยาบาล เท่านี้ก็ถือว่า เป็นลาภอันประเสริฐของชีวิตแล้ว อันที่จริง ตามปกติ ร่างกายของเราก็เป็นรังของโรคอยู่แล้ว คือโรคที่เกิดจากความหิวกระหาย โรคที่ต้องดูแลรักษา เช่น ต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน หาเสื้อผ้ามาสวมใส่เพื่อป้องกันความหนาวร้อน เราน่ะต้องอดทนแสวงหาทรัพย์ แสวงหาอาหาร เพื่อมาบำรุงรักษา บำรุงร่างกายไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยไข้ จนกว่าจะละสังขาร เพราะร่างกายนี้เป็นขันธ์ห้า ซึ่งตกอยู่ในไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงก็ย่อมเป็นทุกข์ แล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ เพราะฉะนั้น ความไม่มีโรคจึงเป็นลาภอย่างยิ่ง ก็คือ เราจะได้ใช้กายมนุษย์ที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนี้น่ะ เป็นฐานรองรับสภาวะของใจ ที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หลุดพ้นจากเบญจขันธ์ ให้เข้าถึงธรรมกาย ซึ่งเป็นธรรมขันธ์ เป็นธรรมธาตุที่มีแต่ความบริสุทธิ์ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีการเกิด แก่เจ็บตาย กระทั่งได้เข้าถึงกายธรรมอรหัต ก็จะเสวยเอกันตะบรมสุขอย่างเดียว เพราะได้เข้าถึงพระนิพพานซึ่งเป็นสุขอย่างยิ่ง และผู้เข้าถึงพระนิพพานก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่เข้าถึงความไม่มีโรคอย่างแท้จริง และหมดสิ้นกิเลสอาสวะแล้ว ที่หลวงพ่อได้นำพุทธพจน์บทที่ว่า อโรคยะปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง มาอธิบายขยายความ เพราะว่า ในสมัยพุทธกาล ได้มีผู้เข้าใจผิด เกี่ยวกับพุทธพจน์บทนี้ มีการตีความตามแบบที่ตัวเองเข้าใจ บุคคลนั้นก็คือมาคันธิยะปริพาชกนั่นเอง วันนี้เราก็มารับฟังเรื่องราว ของท่านกันต่อเลยนะจ๊ะ จากตอนที่แล้ว หลวงพ่อได้อธิบายถึงตอนที่ พระบรมศาสดา ทรงยกอุปมาเบญจกามคุณ ของมนุษย์และของทิพย์ ทรงอุปมาถึงคนที่เป็นโรคเรื้อน ต้องอาศัยการทายา หรืออบตัวในหลุมฐานเพลิง เพื่อบรรเทาอาการ เมื่อหายจากโรคแล้วก็ไม่ปรารถนา ที่จะอบอีก และพระองค์ก็กล่าวถึงพระองค์เองว่า เมื่อครั้งที่ยังครองเรือนอยู่ ก็ทรงเพียบพร้อมไม่ได้เบญจากามคุณ แต่ต่อมา พระองค์ได้รู้ความเกิดดับคุณโทษ และอุบายเครื่องออกจากกามตามความเป็นจริงแล้ว ทรงละความอยากในกามได้แล้ว ย่อมไม่ยินดีในกามนั้น เพราะมีความยินดีด้วยความสุข ที่เว้นจากกามทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ ซึ่งเป็นสุขที่เกิดจากการเข้าถึงพระนิพพานนั่นเอง จากนั้นก็ทรงเปล่งอุทานว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง มาคันธิยะปริพาชกกราบทูลว่า เขาเองก็เคยได้ฟังคาถานี้ มาจากปริพาชกผู้เป็นอาจารย์ และบุรพาจารย์องค์ก่อนเหมือนกัน แสดงว่าคำสอนของทั้งสองนั้น ลงกัน สมกัน เมื่อพระองค์ตรัสถามถึง ความหมายของความไม่มีโรค เขาก็เอาฝ่ามือลูบกายตัวเอง และบอกว่านี่แหละคือความไม่มีโรค เพราะเขาสุขกายสบายใจ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ความสบายกายนี่แหละคือพระนิพพาน พระบรมศาสดาทรงยกอุปมาขึ้นมาแสดงให้ฟังอีกว่า คนตาบอดมาแต่กำเนิด ได้ฟังเรื่องผ้าขาวสะอาด จึงเที่ยวแสวงหาผ้าขาว มีคนเอาผ้าเนื้อหยาบเปื้อนน้ำมัน มาหลอกว่าเป็นผ้าขาวสะอาด ก็เอามาห่ม พลางพูดด้วยความดีใจว่า ตนได้นุ่งผ้าขาวสะอาดสะอ้านไม่สกปรก น่าใช้จริงหนอ ที่เขากล่าวเช่นนั้น เพราะเชื่อคนตาดี ไม่ใช่เพราะรู้เห็นด้วยตัวเอง พวกปริพาชกก็เหมือนกัน ไม่รู้จักความไม่มีโรค ไม่เห็นพระนิพพาน ก็ที่กล่าวอย่างนั้นได้เพราะจำกันมา แม้มาคันธิยะเองก็ไม่มีจักษุ ของพระอริยะ ที่เป็นเครื่องรู้ ถึงความไม่มีโรคคือกิเลสอาสวะ จักษุของพระอริยะก็คือวิปัสสนาญาณ ซึ่งเป็นญาณอย่างรู้ทั่วถึงธรรม กระทั่งรู้แจ้ง เห็นแจ้งในพระนิพพาน พระองค์ทรงให้นัยยะแก่มาคันธิยะว่า พระตถาคตนั้น เปรียบเสมือนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่คอยรักษาตาให้กับคนตาบอดมาแต่กำเนิด เมื่อเขามองเห็นได้แล้วก็จะรู้ว่า ผ้าที่ตัวเองนำมาห่มนั้น ไม่ใช่ผ้าขาว แต่เป็นเพียงผ้าเนื้อหยาบเปื้อนน้ำมัน ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น ตนเองถูกคนตาดีหลอก เพราะความที่ไม่มีจักษุ ดังนั้น ถ้าหากมาคันธิยะ อยากรู้จักความไม่มีโรคอย่างแท้จริง ก็ต้องตั้งใจเงียบโสตสดับให้ดี พอฟังแล้วก็จะตระหนักด้วยตัวเองว่า เมื่อก่อนเราถูกจิตนี้ล่อลวง ให้ลุ่มหลงมานาน มัวแต่ยึดมั่นในรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะอุปทานเป็นปัจจัย ภพจึงมีแก่เรา เพราะภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาส ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยประการฉะนี้ มาคันธิยะ ได้ฟังแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสมากยิ่งขึ้น จึงอยากจะฟังเส้นทางสู่ความไม่มีโรค ได้กราบทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรม โดยประการที่ตัวเองจะเป็นผู้ไม่มีโรค และได้เห็นพระนิพพานบ้าง จึงทูลอ้อนวอนว่า ขอพระองค์ได้โปรดแสดงธรรม โดยวิธีที่ข้าพระองค์ จะได้ไม่เป็นคนตาบอด ลุกขึ้นจากอาสนะนี้เถิด พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า เขามีใจน้อมไปเพื่อฟังธรรม ซึ่งศรัทธาอันประกอบไปด้วยปัญญา จะเป็นเหตุ ให้ได้บรรลุอมตะธรรม จึงตรัสสอนว่า ดูก่อนมาคันธิยะ ถ้าเช่นนั้น ท่านควรคบสัตบุรุษ และฟังธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ ท่านจงปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เมื่อปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ท่านจักรู้เห็นเองว่า นี้คือโรค นี้คือฝี จะดับไปโดยไม่เหลือในที่นี้ เพราะอุปทานของเรานั้นดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะโสกปริเทวทุกข์ โทมนัสและอุปายาสก็ดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยประการฉะนี้ เมื่อมาคันธยะปริพาชกฟังแล้ว ก็สรรเสริญธรรมภาสิทธิ์ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า แจ่มแจ้งนัก เหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางให้แก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด จึงตัดสินใจขอบรรพชาอุปสมบทในทันที พระบรมศาสดาทรงอนุญาต แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่า จะต้องอยู่ติตติยปริวาส อย่างน้อยสี่เดือน เมื่อภิกษุสงฆ์พอใจจึงจะอนุญาตให้อุปสมบทได้ ท่านก็ยอมรับเงื่อนไขทุกประการ เมื่อได้อุปสมบทแล้วก็ตั้งใจทำความเพียร เป็นผู้ไม่ประมาท ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ และได้ตระหนักถึงความเป็นผู้ ไม่มีโรคอย่างแท้จริง เพราะสิ้นกิเลสอาสวะเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นได้ว่า อโรคยะประมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐนั้น มีความหมายลึกซึ้งอย่างนี้ทีเดียวนะจ๊ะ พวกเราเองก็อย่าชะล่าใจ ว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ ยังไม่เจ็บป่วยไข้ จึงประมาท ไม่เร่งรีบขวนขวาย ในการทำความดี ให้เอาความมีลาภในเบื้องต้น คือ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่นี้นะ มุ่งสร้างบารมีให้เต็มที่ และทำความเพียรกันอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะได้เข้าถึงลาภอันประเสริฐ คือ ได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ตั้งแต่กายธรรมโคตรภู จนถึงกายธรรมอรหัต ที่โรคคือกิเลสทั้งหลาย ไม่มารบกวนเป็นนิจจัง เป็นสุขขังคือสุขล้วนๆ เป็นอัตตาที่ไม่แปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอีกต่อไป ลาภอันประเสริฐ ก็ประมวลลงที่กายธรรมอรหัตนี่แหละ ดังนั้น ให้ลูกๆทุกคน มันทำใจให้หยุดให้นิ่ง จนกว่าเราจะได้เข้าถึงพระธรรมกาย ภายในตัวกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ